บิดเฟกครับ กำลังอัดคลิปอยู่
เขาเกม
แอมลงแอป TikTok อ่ะ
เห็นเพื่อนเราลงใน แบบเพื่อนเราอ่านยาวเลย นี่มันดันเหลง EP ที่1เอาไปเล่นแล้ว
ไอ้เนี่ยนี่คืออะไรปะ ให้ดูนี่ อันนี้ของให้ดู ทำไมเราตาย เพื่อนรีบไปจังวะ เพื่อน เล่นมาถึงก็ตายคนที่หก
สองสอง
เสียใจ
วัน
ไม่เล่นหรอกสงสัยเมื่อกี้มันช้า ตามเพื่อนไม่ทันหรอกมันหลุดมันหลุด เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้มันหลุดช้า ไปแล้วขึ้นดีไฟ
วิ่ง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 
ค้างนี่
ค้างนิดนึง
เล่นตาเดียวจบ
อะไร
มั้ง เล่นกี่ตา
กูยังไม่เข้า
ตาเดียวว่าหลาย
อะไรป้า
ไอ้เล่นตาเดียวเล่นตาเดียวมันออกแล้ว
สัตว์เลขบนหัวเอามาจากไหนวะ ที่มันติดบนหัว
มันบอกว่ากู
มึงก็ต้องเล่นโหดๆดิ
ไอ้คนนี้ว่ากูอุตส่าห์เข้า Free Fire แล้วก็กูน่าจะไม่ได้กับไอเล่นเพราะว่า ได้เล่นแบบไม่อัดคลิปมัน มั้ง
อัดคลิปไหม
มันอัดอยู่พอมันอัดคลิปมันอัดคลิปเดียว
ดีป่ะ
เออ มึงก็แก้สิ
โน่ปัญหาอะไรหมด โน่ เพื่อน
เมื่อวานมึงบอกกูไม่ใช่รู้เหลือ3,000เพชร
ดูก่อน
เอ้ยรู้บอกว่าแบบนี้เนี่ย
บอกกูว่าไอ้เหี้ยมันเติมกูแบบนี้3,000เพชร
เขาควาย
จะแก้รหัสติดลบ
ปรับภาพสูงมาก ปรับภาพแบบที่เราตั้งน่ะ ภาพที่เรากากสุดใช่ไหม ปรับแบบลดพื้นที่มันช้า
มึงก็ไปทำงานดิไปไถนา
เด็ก
ไม่งั้นมึงก็ไปเลี้ยงควาย
โอ้เลี้ยงควายเลยพี่
ให้พ่อมึงเลี้ยงคนเดียวเลย
อยากเลี้ยงควาย
พ่อกู
ไอ้เล่มอยากเลี้ยงควาย เล่มอยากเลี้ยงควายใช่ไหม
ไอ้ควายเอ้ยเดี๋ยวก่อนมึงหุบปากไปดิ
โอ้ โดนลอยลังเฉย
ไอ้เล่มไปเลี้ยงควาย
เออมึงเก็บแบบชูกู
ผมกลับไปเลี้ยงควายด้วยครับ
แป๊บนึงมึงฟังกู
<laughs>
ตึง
เชิญนี่ปากหมาจังวะ
กดไลค์ให้ครับกดไลค์ให้ชุดหน่อย
อะไรบริ
มาป่าเดียวได้
นี่มันไม่เอาดีสุดใช่ไหม
ปากไปก่อนไอ้ของฆ่ากูตายนะ
มีปืนอะไรมั่งนะมีเอดีเสร็จ
ช็อตกันแล้วก็
กูจะบอกแม่มึง
แล้วถ้ามาเล่น AW นะไม่ล็อกเป้า
พูดคำหยาบแบบนี้เหรอวะ
แล้วถ้ามาเล่น sniper บอกเลย AW เอ็งจะ
มันไม่ล็อกเป้า
เออเอ็งจะทำยังไง
มึงไม่มาลงมึงไม่มาลงกับ
ไอ้บอกเลยบอกว่าใช้วิชาของฟาริสนะว่ะ
ไอ้หน้า
เราจะนั่งนิ่ง
วิชาของปาริสก็คือ
ไอ้ขวา
AW มา
มึง
เล่น AW ไม่ล็อกเป้ายิงหัวมึงได้
จะมาละกูทำไม
ร้ายเชี่ยอะไรไม่รู้
แบบขี้โม้ขี้โม้ไม่ได้ยิงหัวหรอกยิงตัว
โอ้ยโตแล้วมึงโตแล้วมึงยังตายเลย กูก็โตแล้วกูก็ตายได้
ก็มันเป็นเกม
โอ้ ทุกคนมันจะมีคำหยาบครับผมขอปิดก่อน มันเสียงไม่ดีเห็นไหมมันเงียบเหงามากขอเปิด
มันไม่มีอ่ะ
โอ้ยทุกคนครับเขาโปรทุกคนครับเขาเปิดโปรเขาได้ใช้วิชา double kill ไปหนึ่งที
แม่มึงอะเกือบตาย
อย่าด่าตัวเองนะ
กูแบบนี้มึงก็ฆ่ากูตั้งแต่กูอยู่บนฟ้าเลยไหมล่ะ
ของเชียร์
พ่อมึงอะไอ้เหี้ยลุมขนาดนี้มึงก็
เฮ้ย
ชุบหน่อยชุบหน่อยครับ
เราเลือกไม่ได้เลือก
พี่ฟิวซุปหนูหน่อยค่ะ
ไม่มีเหรียญไม่มีเหรียญ
มี
ไม่มีเหรียญไม่มีเหรียญเนี่ยไม่มีเหรียญ
เห็นแล้วว่ามี
นั่นน่ะไม่มีเหรียญนั่นน่ะไม่มีเหรียญนั่นน่ะไม่มีเหรียญ
นี่อะไรไม่รู้ครับเนี่ย
แต่ว่าซุปหนูก่อนก็ดีนะ กดไลค์ให้เลยเนี่ยเออกดหน้า
ที่ของนี่
ไอ้ควายเนี่ยมึงคนเดียวนี่มึงก็ชุบสิ
ไม่ได้กูสุดฝั่งเลยอย่าง
ตัว
ชุบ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 ไม่ไปตรงนี้ไปตรงตู้ชุบก่อน
ไม่มีตู้มี
มันคือการแฝง
มีนะครับนั่นเขาช่วยด้วยนะมึงขี่
ตัว
ต้องเป็นส่วนรวมต้องไปเอาเก็บเหรียญแล้วไปชุบหมดต้องเป็นส่วนรวม
โอ้มึงก็ชุบกูก่อนเลยมึงไม่รอดนะไอ้เหี้ยถ้าชุบส่วนรวมมึงก็ชุบวงเลย ไม่ได้ยากไม่ได้ยากครับ
ไม่มี
มันก็มีแท่งให้มึงหลบนี่มันก็มีควยให้มึงหลบไอ้ควย
โอ้
ควย
อโหสิกรรมอโหสิกรรมมึงอโหสิกรรมมึงอโหสิกรรมมึงของโคตรฟูมึงอย่าเก็บหมดนะเดี๋ยวกูลงมาจะบอก
M4 8
โอ้
มึงก็ได้แล้วนี่มึงจะเอาอะไรอีกหืมมึงก็ได้แล้วนี่มึงจะเอาอะไรอีก
จริงแล้ว
เอา M4
โห M4 แดงเนี่ย
เดี๋ยวกูมาเอาตรงนี้นะมึงเฝ้าตู้ไว้นะอย่าให้ใครเก็บนะ
โอ้สกายอ่ะ
อุ้ยเหี้ยของโคตรฟูมึงเฝ้าไว้นะอย่าให้ใครเก็บนะ
โดนด่ายับ
เปล่าน่ะ
ผมไปชุบ
เล่น
มึงไปชุบก่อนกูจะขึ้นแล้วไปชุบตรง
เล่นได้ไม่กี่นาทีก็โดนด่า
ตรง ตรงตรง
เอาไปกูชุบเนี่ย
เย่เย่เย่
เย่เย่เย่
ถ้ากูไม่ชุบ
แค่สามคนแค่สามคนก็1,000นะ
กูก็จะโกรธมึงกูจะไปบีบคอมึงกูจะฆ่าตัวตายแล้วกูจะไป
เล่นเบื่อไหม
กูจะไปบีบคอมึง
ไม่เบื่อเหมือนกันเลยเล้ง
มึงไปแบกเขาใหญ่ไป
ฮะ
ไปแบกเขาใหญ่
ปากเขียนว่าให้เปิด
กูจะเอาเป็นมีด
ไอ้ควายมันก็จำได้เนาะมึงทำไมมึงไม่ลืมไปซะไอ้เนี่ยเรื่องนี้นะจำได้ดีเนาะไอ้ควาย
เกมรูบิกมาระหว่างรอ
เอาเอามึงอย่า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 กูต้องรอดมึงไม่รอดไม่เป็นไรกูต้องรอด
ยิงไม่ออก
กูต้องรอดกูต้องรอด
เสียวไอ้เหี้ยมึงระเบิดระเบิด
เข้าใจไหม
ระเบิดมา
มึงเข้าใจไหม
ทะลุ
กูบอกมึงได้ไหมล่ะกูเป็นโค้ชทำไมกู
ไม่ไม่ไม่
เล้งแต่เออ
ตึง
มันดิ
เดี๋ยวไปเก็บไหมเล่ม
ไปชูมึงนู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 
หิวของ
เล่นไม่เปลี่ยนเลย
เดี๋ยวค่อยหิวรอกูเกิดก่อน
รอเกิดของก็ไม่มี
มึงมันโดดลงใหม่เอ้ยมันตัวโดดใหม่เอ้ยนั่นแหละมึงไปชุบก่อนช่างมันอโหสิอโหสิกรรมมึงอโหสิกรรม
คิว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 แป๊บนึง
ถ้า ตายจบ
โอยคนอื่นเขาต้องการเกิด
จนด่ากับแฟนแน่
มัน
8 นาที
โอ้ยยิงไม่ออกเหรอ
ตาย
นะครับโดนด่าแฟนแน่
เออนั่นแหละถ้ามึงไม่
อย่าไปชุบ
แต่แล้วมึงไม่เป็นอย่างนี้หรอกควรกูบอก
นี่ผมจะมาเล่นกับเพื่อนผมตอนนะครับเพราะเขาเล่นแรงเขาเล่น
กูบอกก็
นี่แหละ
เพราะว่าคลิปเราแป๊บเดียวหรอกใช่ไหมคลิปแป๊บ
ไปรอ EP 2กัน